สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลก่อนลงแข่งกับลิเวอร์พูลในช่วงเช้าวันอังคารหน้าเวลาตี 2เรื่องแรกเอ็ดดี้ฮาวเปิดเผยว่าเจคอบแรมซี่นักเตะใหม่พร้อมลงแข่งกับลิเวอร์พูลเรื่องต่อมาในมุมมองของนิวคาสเซิลแล้วสถานการณ์ของอิซัคไม่มีความเปลี่ยนแปลงและอิซัคจะไม่ได้ลงแข่งกับลิเวอร์พูลฮาวไม่ได้เจอกับอิซัคในช่วงสัปดาห์นี้แต่อิซัคยังคงลงฝึกซ้อมคนเดียวอยู่ฮาวและอิซัคยังคุยกันได้ตามปกติและไม่มีปัญหาส่วนตัวระหว่างกันเรื่องต่อมาฮาวเปิดเผยว่าเขาอยากให้เรื่องของอิซัคถูกจัดการกันแบบลับๆดีกว่าถูกพูดถึงกันในที่สาธารณะและเขาคิดว่านิวคาสเซิลตัดสินใจถูกแล้วที่ออกมาเปิดเผยจุดยืนของตัวเองเรื่องอิซัคเรื่องต่อมาฮาวยังหวังว่าอิซัคจะกลับมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีกครั้งและเขาพร้อมที่จะต้อนรับอิซัคกลับสู่ทีมเหมือนเดิมหากสุดท้ายแล้วอิซัคไม่ได้ย้ายออกจากทีมแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงเรื่องต่อมาฮาวมองว่าแอนโทนีกอร์ดอนมีประสบการณ์ในการเล่นตำแหน่งกองหน้ามากพอที่จะเล่นในตำแหน่งนี้เพื่อทีมนิวคาสเซิลได้กอร์ดอนมีสปีดที่อันตรายซึ่งสามารถเล่นงานคู่แข่งได้และเขาคิดว่ากอร์ดอนชอบเล่นตำแหน่งกองหน้าหลังเล่นตำแหน่งกองหน้าได้ดีมากช่วงสัปดาห์ที่แล้วโดยสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้งเรื่องต่อมาฮาวยอมรับว่าตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังตามหากองหน้าตัวแทนคาลัมวิลสันอยู่นี่เป็นเป้าหมายหลักของนิวคาสเซิลในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะเรื่องต่อมาฮาวคาดการณ์ว่าเกมในเช้าวันอังคารหน้าที่เจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเกมแรกที่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้จะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ร้อนแรงแฟนบอลนิวคาสเซิลจะมอบพลังและให้การสนับสนุนทีมนิวคาสเซิลกันอย่างเร่าร้อนลูกทีมของเขาต้องดึงความกระตือรือร้นออกมาใช้ให้ได้แต่ต้องไม่ใช้แบบไร้การควบคุมลูกทีมของเขาต้องมีสมาธิกับเกมและไม่ใช้อารมณ์มากเกินไปทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวก่อนลงแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลที่น่าสนใจช่วงนี้กันนะครับเรื่องแรกเหล่านักเตะลิเวอร์พูลได้ชมตัวอย่างหนังสือใหม่ที่ชื่อว่า 20 The Official Champion Celebration ซึ่งจะวางจำหน่ายเดือนหน้าโดยหนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงทุกความสำเร็จแชมป์ลีกสูงสุดทั้ง 20 สมัยของสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมบทสัมภาษณ์และบทวิเคราะห์สุด exclusive จากการคว้าแชมป์ลีกครั้งล่าสุดทั้งนักเตะหน้าใหม่และหน้าเก่าต่างเพลิดเพลินนะครับกับการอ่านหนังสือด้วยความสนใจก่อนจะเซ็นชื่อฝากไว้ในหนังสือให้กันและกันเรื่องต่อมาโจวานนี่เลโอนี่ยังคงลงฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องโดยฤดูกาลนี้เลโอนี่วัย 18 ปีจะสวมเสื้อหมายเลข 15 และดูเหมือนว่าเลโอนี่จะปรับตัวกับชีวิตใหม่ที่อังกฤษได้อย่างรวดเร็วเรื่องต่อมาที่ศูนย์ฝึกมีการแข่งขันสนุกๆกันในโรงยิมในชื่อว่า Chin Up Hold Challenge วัดกำลังและความอึดของนักเตะโดยมีบอร์ดจัดอันดับคะแนนล่าสุดโรเบอร์สันกระโดดขึ้นมาครองอันดับที่ 1 เบียดโคดี้กัปโปหล่นลงมาและเรื่องสุดท้ายสโมสรลิเวอร์พูลยืนยันอีกครั้งว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลที่น่าสนใจช่วงนี้นะครับผมประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของไลอันกาเฟนแบกช่วงไปรับรางวัล PFA กันนะครับกาเฟนแบกยอมรับว่าเขารู้สึกภูมิใจมากจริงๆที่เป็นหนึ่งใน 5 นักเตะลิเวอร์พูลที่ติดทีมยอดเยี่ยมฤดูกาลที่แล้วของ PFA เพราะตลอดฤดูกาลที่แล้วเขาทำงานหนักมากการได้รับการยอมรับจากนักเตะคนอื่นๆให้ติดทีมยอดเยี่ยมจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เขาดีใจและภูมิใจในตัวเองมากการได้ร่วมงานประกาศรางวัลถือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาเลยเขารู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเดินบนพรมแดงนะครับและได้เจอกับนักเตะคนอื่นด้วยภายในงานและกาเฟนแบกนะครับพูดถึงเป้าหมายของเขาในฤดูกาลนี้ไว้ว่าเขาต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้และอยากฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์อีกครั้งและอยากให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้เห็นความสำเร็จของทีมลิเวอร์พูลมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเขาและเพื่อนร่วมทีมจะพยายามทำทุกอย่างและทำงานกันให้หนักเพื่อพาทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ให้ได้ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกาเฟนแบกนะครับผมประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์เรื่องโจวานนี่เลโอนี่กันนะครับล่าสุดแอนดี้โจนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์เรื่องต่างๆของโจวานนี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีชาวอิตาลีที่ลิเวอร์พูลซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้มาให้ได้อ่านกันซึ่งแอนดี้โจนะครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์และให้ข้อมูลเกี่ยวกับเลโอนี่ได้อย่างน่าสนใจไว้หลายเรื่องเลยครับเรื่องแรกเลโอนี่เป็นกองหลังดาวรุ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้แม้เลโอนี่จะอายุแค่ 18 ปีแต่ก็มีรูปร่างสูงใหญ่โดดเด่นถึง 195 เซนติเมตรซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจคว้าตัวเขามาจากปาม่าด้วยค่าตัวเบื้องต้น 26 ล้านปอนด์ท่ามกลางการแย่งชิงจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกและกัลโช่เซเรียอานี่ถือเป็นดีลที่แตกต่างจากแนวทางปกติของลิเวอร์พูลเพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่ค่อยลงทุนก้อนใหญ่กับนักเตะที่มีประสบการณ์น้อยแต่เลโอนี่เป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติครบถ้วนในแบบที่ทีมต้องการหลังจากพลาดเป้าหมายอย่างลีวายโควิลเลวีโยโรและดีนเฮาเซนในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรื่องต่อมาฤดูกาลที่แล้วเลโอนี่ลงเล่นให้กับปาม่าไปทั้งหมด 1,203 นาทีโดยลงเล่นทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและตำแหน่งแบ็กขวาและยังสามารถเล่นในระบบเซนเตอร์แบ็ก3คนได้ดีด้วยแม้ระบบการเล่นที่เลโอนี่คุ้นเคยมากที่สุดจะเป็นระบบ 4-2-3-1 ก็ตามเรื่องต่อมาจุดแข็งของเลโอนี่ในตอนนี้มีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือจุดแข็งด้านร่างกายและจุดแข็งด้านการเล่นเกมรับในส่วนจุดแข็งด้านร่างกายแม้จะอายุยังน้อยแต่เลโอนี่ก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งที่มีรูปร่างผอมบางแบบนักเตะดาวรุ่งทั่วๆไป เลโอนี่ใช้พละกำลังได้ดี โดยเฉพาะในการดวลบนพื้นสนาม แต่การใช้ร่างกายดวลกลางอากาศยังคงเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนา ตัวอย่างชัดเจนก็คือการดวลกับลูกากูของนาโปลีเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้ว เขาสามารถเบียดกองหน้าร่างยักษ์วัย 32 ปีหลุดจากบอลได้อย่างมั่นใจ ส่วนจุดแข็งด้านการเล่นเกมรับนั้นเลโอนี่เป็นกองหลังเชิงรุกที่ชอบเดินหน้าไล่เพรสซิ่งกดดันและบีบคู่แข่งตั้งแต่พื้นที่กลางสนาม ซึ่งสไตล์การเล่นของเลโอนี่เป็นสไตล์การเล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการ เพราะลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์แบ็กที่สามารถป้องกันเกมสวนกลับของคู่แข่งได้ นอกจากนั้นแล้วเลโอนี่ยังพร้อมเติมขึ้นไปเล่นในแดนหน้า เพื่อช่วยทีมเพรสซิ่งคู่แข่งอีกด้วย เลโอนี่อ่านจังหวะการครอสบอลของคู่แข่งได้ดี จนสามารถปิดและบล็อกการยิงประตูของคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพหลายครั้ง เรื่องต่อมาจุดอ่อนของเลโอนี่ที่ต้องพัฒนามีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือสมาธิ เลโอนี่มีจังหวะเสียสมาธิ จ่ายบอลพลาด และหลุดออกจากตำแหน่งระหว่างแข่งเช่นกัน โดยฤดูกาลก่อนเลโอนี่โดนใบแดงจากจังหวะที่หลุดออกจากตำแหน่ง แล้วไปทำฟาวล์ใส่มาเทียสซูเล่ของโรม่า อย่างที่ 2 ก็คือระบบการเล่นเกมรับใหม่ที่เลโอนี่ต้องเรียนรู้ เมื่อย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเลโอนี่ต้องเรียนรู้ระบบการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลที่ดันไลน์สูง high line ซึ่งเป็นระบบเกมรับที่แตกต่างจากที่ผ่านมา ตอนอยู่ปาม่าเลโอนี่มักเล่นเกมรับในระบบแบบ low block ต่อมาจุดอ่อนอย่างที่ 3 ของเลโอนี่ก็คือเลโอนี่มักมีปัญหาเวลาเจอกับกองหน้าตัวเล็กที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูง เลโอนี่มักถูกกองหน้าตัวเล็กเล่นงานง่ายกว่ากองหน้าที่มีรูปร่างใหญ่ และจุดอ่อนอย่างที่ 4 ของเลโอนี่ก็คือเลโอนี่ต้องพัฒนาและเรียนรู้วิธีการบิวอัพสร้างเกมจากแดนหลัง ปัจจุบันอาร์เนอร์ สล็อตให้เซนเตอร์แบ็กบิวอัพสร้างเกมจากแดนหลังมากขึ้นกว่ายุคเยอร์เกนคล็อปเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลในตอนนี้จึงมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอล อย่างไรก็ตามสถิติของเลโอนี่ตอนอยู่กับปาม่าชี้เห็นว่าเลโอนี่ผ่านบอลทะลุลายเกมรับของคู่แข่งสำเร็จเพียง 3.4 ครั้งต่อ 90 นาทีเท่านั้น ตรงกันข้ามเลยกับฟานไดที่สามารถผ่านบอลทะลุลายเกมรับของคู่แข่งได้มากถึง 9.5 ครั้งต่อ 90 นาที เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการบิวอัพสร้างเกมจากแดนหลัง จึงเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนที่เลโอนี่ต้องเรียนรู้เมื่อเล่นให้กับลิเวอร์พูลและเรื่องสุดท้ายนะครับเลโอนี่จะมีอายุครบ 19 ปีในช่วงก่อนคริสต์มาสแม้เลโอนี่จะเป็นกองหลังดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์แต่ก็ยังคงเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เลโอนี่จะมีเวลาในการปรับตัวและเรียนรู้ระบบการเล่นใหม่ในพรีเมียร์ลีกอีกหลายเดือนลิเวอร์พูลจะไม่รีบกดดันเลโอนี่ การซื้อเลโอนี่มาร่วมทีมเป็นการลงทุนกับอนาคตระยะยาวของสโมสร และเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลพร้อมให้โอกาสดาวรุ่งที่มีศักยภาพในยุโรปย้ายมาเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลเสมอ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของแอนดี้โจนนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เรื่องแรก The Athletic ยืนยันว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้คว้าตัวลุยส์คูมาร์กองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมแล้วด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เรื่องต่อมาสื่อดังจากบราซิลโกโบเอสปอเต้รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอิซาเก เซเวริโน ซิลวากองกลางตัวรุกวัย 18 ปีของทีมฟูมิเนนเซ่ตามรายงานระบุว่าไม่เพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ทั้งแมนซิตี้และชัคตาร์โดเนตก็ได้ทำการติดต่อสอบถามเช่นกัน แต่ทว่ามีเพียงชัคตาร์เท่านั้นที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวน 6 ล้านปอนด์แต่ข้อเสนอดังกล่าวถูกฟูมิเนนเซ่ปฏิเสธไปแล้วเรียบร้อย ซิลวาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของฟูมิเนนเซ่ไปแล้ว 12 นัด และเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปจนถึงปี 2029 โดยบรรดาผู้บริหารและทีมงานของสโมสร ยกให้เขาเป็นหนึ่งในอัญมณีที่มีค่าของสโมสร การขยับตัวครั้งนี้ของลิเวอร์พูลสะท้อนให้เห็นว่าตลาดนักเตะบราซิลยังคงเป็นพื้นที่ที่ลิเวอร์พูลต้องการเข้าไปสำรวจและลงทุนเพื่อเสริมศักยภาพทั้งในระบบเยาวชนและทีมชุดใหญ่หลังที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยประสบความสำเร็จมาแล้วหลายครั้งกับผู้เล่นจากบราซิล ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีหลัง เรื่องต่อมา Diario AS สื่อสเปนชื่อดังได้ออกมารายงานว่าเรอัลมาดริดสนใจคว้าตัวอดัมวอร์ตันกองกลางชาวอังกฤษวัย 21 ปีของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีม แต่เงื่อนไขเดียวที่เรอัลมาดริดจะเดินหน้าเจรจาก็คือการต้องขายสตาร์รายใหญ่ออกจากทีมให้สำเร็จก่อน โดยชื่อที่ถูกพูดถึงนะครับก็คือโรดิโก้ไม่เพียงแค่เรอัลมาดริดเท่านั้นที่จับตาดูวอร์ตันอยู่ลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัววอร์ตันด้วยเช่นกัน ขณะที่พาเลซตั้งค่าตัววอร์ตันไว้ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์ เรื่องต่อมา SBT Sports สื่อบราซิลชื่อดังได้ออกมาอ้างว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับตัวแทนของโรดิโกแนวรุกทีมชาติบราซิลวัย 24 ปีของเรอัลมาดริดอยู่ โดยมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามาแทนที่ลุยส์ ดิอาซตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลต้องการปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เสียเวลา และเพื่อให้ทันต่อการเสริมความแข็งแกร่งแนวรุกก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลง และเรื่องสุดท้ายนะครับ account Bayern Space ซึ่งเป็น account เจ้าแรกๆในโลกโซเชียลที่ออกมารายงานข่าวเรื่องฟลอเรียนเวียตกับลิเวอร์พูลได้อย่างแม่นยำ ล่าสุดก็ได้ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจปฏิเสธคำขอของแม็กเอเบิลผอ.กีฬาที่ต้องการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับไมเคิลโอลิเซ่ เพื่อยกเลิกเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา บอร์ดบริหารยืนยันหนักแน่นว่าการต่อสัญญาหลังเพียงแค่ 1 ปี เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาต โดยเฉพาะหากมีการเพิ่มค่าเหนื่อย เนื่องจากหน้าที่ของเอเบิลก็คือการลดค่าใช้จ่าย ไม่ใช่เพิ่มภาระให้กับสโมสร ท่าทีของบอร์ดบาเยิร์นมิวนิกชัดเจนว่าพวกเขาไม่กังวลหากโอลิเซ่ต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า เพราะนั่นหมายถึงสโมสรบาเยิร์นจะได้เงินค่าตัวจำนวนมากกลับมา ซึ่งช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงิน แล้วจากช่วงซัมเมอร์นี้บาเยิร์นได้ปล่อยนักเตะหลักออกจากทีมไปแล้วหลายราย บาเยิร์นจึงต้องพึ่งรายได้จากการขายนักเตะอย่างต่อเนื่องอยู่ ซึ่งภาพรวมในตลาดซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลมองว่าโอลิเซ่เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์หากซาลาห์ย้ายออกจากทีมไป ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนเชลซีขึ้นอยู่กับความสำเร็จของทีมในสนาม ว่าจะจำเป็นต้องซื้อโอลิเซ่หรือไม่ สรุปแล้วบาเยิร์นมิวนิกยืนยันชัดเจนว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของโอลิเซ่ยังคงมีอยู่จริง และจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ทำให้บาเยิร์นมีแนวโน้มว่าอาจต้องเสียโอลิเซ่หลังซื้อมาใช้งานเพียง 2 ฤดูกาล แผนงานของบอร์ดบาเยิร์นเน้นชัดเจนว่าเลือกผลประโยชน์ระยะสั้นจากการขายนักเตะมากกว่าการสร้างทีมในระยะยาว ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ